สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ พบกับผมนะสักเหล็กนะครับก็หลายๆคนถามมาว่า ไม่ลงคลิปเหรอนะครับวันนี้ เดินทางไหว้ครูสายอีสานนะครับก็เลยงดนะครับงดก่อนเนาะนี่ นะครับ ก็อีกสักสองสามวัน นะครับจะลงคลิปให้ชมหรือว่าอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้วันลืนก็ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่วัด ถ้ำผาแด่น น่าจะสกลนครนะครับ ให้ดูนะครับสวยงามมาก ไม่ได้หายไปไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณทุก คนที่ ทักทายกันเข้ามานะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่ห่วงใยนะครับผม อีกสองวันเจอกันครับ เอาบรรยากาศ วัดถ้ำผาแด่นสกลนครมาให้ชมกันนะครับเพื่อนๆก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะครับขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับแล้วก็ขอให้ร่ำรวยทุกท่านเลยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับไร้โรคไร้ภัยเนาะนะครับนี่เอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับใครผ่านไป อุดร สกลอะไรเงี้ยในโซนทางเนี้ยนะครับแวะเลยนี่ นะครับ นะครับ รอยพระพุทธบาท สวยมากครับคุ้ม คุ้มมากคุ้มมากที่นี่ มีหลายโซน นะครับนี่บรรยากาศดีมากครับมีหลายโซนเลยให้เราเดินเนาะ แบตผมจะหมดก็เลยถ่ายมาได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวอีกวันสองวันเจอกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ